สบายดีเด้อสบายดี ไปเฮือนนางอ้นมาแล้วก็มาแวะตลาดนีค้อนตลาดน้อย แวะซื้ออัน เนื้อสิแกงเนื้อสิอ่อม มื้ออื่นบางทีสิแกงหน่อไม้ซื้อเครื่องแกงนี่เลย ได้เครื่องแกง <laughs> แล้วก็ได้น้ำยานางผักขะแยะ ซื้อตลาดน้อยนีค้อน บ่ได้ถ่าย ซื้อหันซื้อในซื้อเล็กน้อยๆนี่แหละ นี่ก็พักมาไว้กินเพราะว่าของกินมันมีอยู่ในตู้ มีเนื้อมีหมูมีปลา อยู่หันนะ เราไปซื้อได้กินไหนซื้อแต่พัก แล้วเห็นแหนงหน่อไม้ลายแล้วมื้ออื่นบางที่สิฮัก ที่แกง ป้าไว้ก็มันสิแก่ถิ่มซื่อๆหนนะก่อมันฮะ ก็ได้เผือก เผือกกินโลหนึ่งสหาพัน เผือกยาเนี่ยมาหนึ่งกินนี่ สิปอกหนึ่ง เนี่ยก็ถั่วต้มไม่มอน <laughs> ไว้กินหลินยำมื้อกลางคืน เบิ่งนั่นเบิ่งนี่ก็กินถั่วต้มไปนำ สิปอกอันนี้ เผือกเผือกจีน แซ่บได้เผือกอันนี้ สิหนึ่ง หนึ่งกินจังหน่อยนี่แหละ ฮ้อนฮ้อนโพดว่าฮ้อนโพดว่าเอ้าก็เรียกกระโด ฮ้อนเท่ฮ้อนว่า คันว่างดังไพ่ไว้ให้แม่ได้เด้อแม่สิหนึ่งเผือก คันว่างวะ ว่างแล้วก็ยา เบิกแม่มอนเหือหย่อยเหือหยั่งนี่โพด เหือขนาดเลย แพงได้เผือกนี่โลสหาพัน สี่สิบกว่าบาท เมื่อนั้นนางอ้นเพิ่นซื้อมาหัวหนึ่ง มาหมกให้แม่กิน กินหัวเดียวก็อิ่มคักป้านยังแซ่บแซ่บ อยากหยังก็ซื้อกินเนาะลูกหลานเนาะ แต่เขาคิดอยากหยังเขาก็ซื้อกิน เท่าแล้วจักสิเฮ็ดอิหยังก็ ฮ้อนเด้อจะว่าสั้นว่าซี่เด้อผ่าอันนี้เสร็จหน้า บ่ว่ากันเนาะ มันสุกเสริญว่าซั่นซะ <laughs> สุกเสริญก็เลยเอาแขนเสื้อเช็ดเหือ อย่าว่าสั้นว่าซี่เด้อ หอมเผือกอันนี้นะหอม นุ่งยังบ่เป็นนุ่งดอกขมือนี่ฮ้อนแห้ง นุ่งสินกับมยุมันยะ ใส่ถุงข้าวยาวกะฮ้อน ก็เลยมักจะนุ่งแบบนี้แล้วแม่หมอนนะ เสื้อก็ใส่แต่เสื้อยืด ใส่น้ำอื่นก็บ่ได้มันฮ้อน เบิ่งเหือก็เฝ้าเหือเบิ่งย่อยสาสาน้ำค้าง <laughs> เอ้ยนะ หนึ่งละล่าได้หนึ่งกินละล่าได้บ่ได้ใส่หยังได้ อย่าว่าสั่นว่าซี่เด้อ ผ่าเสร็จหนาแม่มอน สุกเสริญบ่ได้เอาผ้าแพรลงมา อย่าว่ากัน เนาะ เสือตัวเองเสร็จเหือตัวเอง มันเป็นหยังดอก <laughs> เป็นหยังดอกเนาะ มันน่าเกลียดดอกแขนเสือเสร็จเหือเสร็จเสร็จเหือตัวเอง มันย่อยสะสะอยู่บ่เสร็จก็บ่ได้มันเข้าหูเข้าตาแสบ เหือเข้าตาแสบ สั่นซะ สองหัวพอดีโลหนึ่ง มาเด้อผู้ใดอยู่ใกล้ ขามาหลินน้ำแม่หมอนเด้อ มีหยังกะ หาสู่กันกินเนาะได้กินอยู่เด้อข้าวเลี้ยงได้อยู่เด้อมาเด้อ <laughs> มาโลดบ่เป็นหยัง มาสัมผัสตัวจริงว่าแม่หมอนน่ะเป็นคนแบบใดบ่ซั่นซะ จังสิฮู้ กะสั้นบ่ฮู้ดอก มาเบิ่งนิสัยใจคอมาเบิ่งตัวจริง <laughs> แม่หมอน คนเด้อเพื่อเผื่อแผ่ได้บ่ขี้ถี่ได้ หัก มักความดีบ่มักความหายความยากนะ บ่ซั่นซะ ความดีโอ้เฮ็ดได้เนาะบัดนี้ สาธุ เอาค่ะ ค่ามีดบาดนี้ อืม อันนี้ดอกในตั้งล่างเอาอืม อืมพันเตียงเนี่ย อืม พันสี่เปียง อืม ก็เป็นล่างล่างกันหนึ่ง อืม นี่ ซ้ำสิกินน่ะ
ที่บุตรแทไป
อ่ะ ซ้ำสิกินเนาะ อ้าห่อนเลยพ่อ ห่อนแท้ห่อนว่า นี่ก็ฮุบทีมเปลือกมัน อืม มา กินถั่วต้มน้ำกันถั่วต้มนะกาในตึงตึงนะ เก้าบาท ในตึงตึง <laughs> ข้าวต้มใส่เกลือแซ่บอะ นัว ต้มใส่เกลือนัวแซ่บ เราจะมาดังไผ่หนึ่งเผือก หนึ่งเผือกข้างหม้อเผือกก็สิอาบน้ำห้อนแห้ง มาไว้บัดสินอนก็อาบอีก มาไว้ อ้าวคือบ่เอาน้ำกินมาส่งให้แน่บะ กันสั่งหาตุกนั่น จ่ายเงินเรียบร้อยเลยได้ น้ำขึ้นราคาเดี๋ยวตีตุกสิบพันนะบะ น้ำขึ้นราคาบะ อ่าตุกสิบพันแหละ
ไหนแย่ลูกเด็ก
ตอนนี้ขายตุกแปดไปตุกสิบพัน ช่วงหนึ่งนะแป้วเองหาพันกีบ มาส่งให้แปดพันกีบ เดี๋ยวนี้แป้วเองกับสิบพันมาส่งกับสิบพัน <laughs> มีมนสั่งหาจุกหาสิบพันจ่ายเงินไปเมื่อกี้ เอาคลิปนี้ก็ลาเด้อโอเคบาย <laughs> แม่มอนนี่หาแต่แนวกินได้แม่มอนนี่ได้